ครับก็สวัสดี นักเรียน คอร์สออนไลน์ นะครับแล้วก็รวมไปถึงนักเรียน classroom ที่น่ารักทุกท่านของพี่มีนนะครับวันนี้มาจะเจอกันกับพี่มีนอีกแล้วนะฮะตะลุยโจทย์ ข้อสอบที่ 2,000 ข้อนะครับ ไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องกันอยู่นะครับเดี๋ยวเข้าเนื้อหาเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ต่อมาอันนี้มันเป็นแนวโจทย์หรือว่าคำตอบแบบ วิเคราะห์โจทย์แล้วเอารูปภาพที่เกี่ยวข้องกับโจทย์มาตอบนะครับอันนี้เป็นอีกแนวหนึ่งได้หลายแนวแล้วเหมือนกันนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ไปย้อนๆดูแล้วกันนะครับ อันนี้มาดูแนวนี้ มาดูที่มีคำไหนบ้างที่เราจะจับ อะไรนะ จะจับทางได้นะครับจับคำศัพท์ได้มูลกรคือสิ่งของ สิ่งของ แค่คำนี้คำเดียวก็ได้ นะครับ สิ่งอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งของ ที่เราพกติดตัวไปได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือตัวนี้นะครับ โทรศัพท์ด้วยพกร่มด้วยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันอื่นไม่ต้องแปลหรอกนะครับเพราะว่าในความหมายผมก็คือคิดถูกมาแล้วนะครับ บุญชินมุน บุญชินมุน ตัวนี้คือสิ่งของนะครับ ต่อมานะครับชีฮาชอร์ รถไฟใต้ดิน นะครับ เพียวลิน นี่ตั๋วรถไฟใต้ดินนะครับเป็นยังไงเอ่ย แมพโยโซ แมพโยโซเนี่ยเพราะนั้นเราจะได้ตั๋ว รถไฟใต้ดินยังไงครับ ก็ต้องซื้อที่ตั๋วรถไฟใต้ดินเขาจะมีป้ายสัญลักษณ์ตรงนี้ตรงที่ขายตั๋ว นะครับ มาข้อต่อมาครับ ทาอึมนะครับ TG นะครับ TG คือห้ามวิ่งห้ามเล่นห้ามหยอกล้อกันนะครับก็คือข้อนี้ นะครับส่วนต่อมายอกีกาเอซอซูยองว่ายน้ำที่นี่เนี่ยห้ามว่ายน้ำนะพาจีมาชิบชิวก็คือห้ามว่ายน้ำนะครับก็คือว่ายน้ำแหละแต่เป็นวงกลมขีดแบบนี้เขาเรียกข้อห้ามนะครับ ป้ายห้าม มาข้อนี้นะครับ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกซึเรกิรุนพอเรียว พอริจีนะครับก็คือห้ามทิ้งขยะนั่นเองนะครับ นะครับต่อเนื่องเลยกำลังไหลไปเร็วเลยนะฮะ อันนี้เป็นป้ายที่ติดตรงประตูนะครับเหมือนกัน นะครับอันไหนใช้ดึงใช้ดันใช้ผลักใช้ปิดใช้เปิดนะ ว่าไปนะครับ มุนเนี่ยประตูนะครับชินยง ซูออบซึมนีดา ก็คือว่าประตูอันไหนเนี่ย ซูออบคือไม่สามารถใช้ได้ อันไหนเอ่ย closes นะครับ closes หรือว่า เพมุนนะครับเพมุน เพมุน ประตูพัง <laughs> ไม่ใช่ในลักษณะนี้คือลักษณะคือเหมือนกับประตูปิดนะฮะมันเข้าไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะปิดแล้วนะปิดแล้วตามร้านค้าไม่ใช่ว่าไปคุมผลักคุมดึงอยู่นะฮะเพราะประตูเขาเนี่ยจะใช้ระบบล็อกสัญญาณนะครับไปผลักประตูเขาสัญญาณร้านดังก็ไม่ไหวนะเขาแจ้งตำรวจนะครับ จะสุ่ม7สุ่ม8ไปแล้วกันนะครับ ต่อเนื่องนะครับข้อต่อมา อันนี้ข้อนี้อะไรได้เอ่ย ชาดงชา รถยนต์นะครับรถยนต์อะไรเอ่ย ทานิว ช่องของรถยนต์ซูอิดคือสามารถ ซูอิดนี่คือสามารถคือมันจะมีป้ายห้ามกับป้ายไม่ห้ามนะครับเพราะฉะนั้น รถเนี่ย นะครับช่องของรถเนี่ยสามารถนะครับซูอิด สามารถก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าพูดถึงก็คือซูออฟนะครับ ตัวนี้ซูออฟ ตัวนี้ซูอิด ท่านเองนะครับแต่อันนี้เป็นชาจอนกอนะครับ อันนี้เป็นชาดงชาเหมือนกันอันนี้ก็ชาดงชาเหมือนกันแต่ว่าอันไหนซูอิดซูออฟดูดีๆนะครับแยกให้ออกนะ ต่อเนื่อง มาข้อนี้นะครับเวนกุก ทล ก็คือแลกเงินตราต่างประเทศเวนกุกเนี่ยก็คือต่างประเทศนะครับชาวต่างชาติถ้าเวนกุกซารัมก็คือชาวต่างชาติคนต่างชาตินะครับถ้าเวนกุกทนก็คือเงินต่างประเทศเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับอัตราแลกเปลี่ยนจะอยู่ตรงนี้นะครับ เงินแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ เนี่ยเวนกุกทนมีความหมายของเขาคือเอาเงินเกาหลีมาเปลี่ยนเป็นเงินไทยหรือเงินไทยเปลี่ยนเป็นเงินเกาหลีอะไรเงี้ยเขาจะมีสัญลักษณ์แบบนี้จุดแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ง่ายๆเลยคำนี้ฮวาจางชิลก็คือห้องน้ำสัญลักษณ์แบบนี้ทุกคนคงจะคุ้นชินกันดีนะครับ ตัวนี้มาต่อเนื่องโค้งห้างสนามบินเครื่องบินนะครับ โค้งห้างนี้แปลว่าสนามบินนะครับ ส่วนเครื่องบินนี่ก็คือปีแฮงกีนะ แต่ว่าอันไหนที่มันเกี่ยวข้องกับโครงห้างนะฮะสนามบินก็คือตัวนี้แหละ อ้าวพี่แท็กซี่ก็เกี่ยวนะโอเคพี่ไม่เถียงนะว่ามันเกี่ยวรถเมล์ก็เกี่ยวนะพี่โอเคมันก็เกี่ยวนะครับ MR บ้านเขาเนี่ยจะมีรถไฟใต้ดินไปถึงสนามบินโอเคมันก็เกี่ยวแต่ข้อที่ถูกต้องที่ช้อยที่จะต้องเลือกก็คือข้อนี้ โอเคไหม จบนะ <laughs> นะครับ ไม่ได้กวนนะครับไม่ได้กวนคือความหมายของมันคือข้อนี้จริงๆนะครับข้อต่อมา548นะครับก็คือมูลืนมาชินก็คือห้อง พักผ่อนห้องล้างหน้าดื่มน้ำซูอิตนะฮะที่สามารถ ใช้ได้จริงๆข้อนี้จับคำว่ามุนคำเดียวก็ได้เพราะอะไรเอ่ยทั้งโจทย์เนี่ยมีมุนอยู่ข้อเดียวที่ กินได้ ครับอันอื่นไม่ใช่มูลนะอันนี้ทิ้งขยะนะครับ ต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ตอนนี้ทาอึมจุงเมพิโซ ตอนนี้นะครับตอนนี้เปลี่ยนแนวโจทย์อย่างงงนะครับ อันนี้เขาแค่บอกว่าห้องนี้ทำอะไรได้ห้องนี้ทำอะไรได้เฉยๆนะครับส่วนนี้ทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับทาอึมจุง นะครับเมพิโอพัน อุยมิกา นะครับ ชันโมเท นะครับชัยโมเท ชัยโมเทคือไม่สามารถ หรือไม่สามารถนะครับ ไม่สามารถ นะครับ ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไร ไม่สามารถที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่นะครับอุยมากานะครับอุยมากาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอุยมากา นะครับ ทีนี้บอกแปลโจทย์มานะครับก็คือว่าข้อนี้ คือไม่สามารถนะ ดูเฉลยมาด้วยเพื่อความชัวร์นะครับเมื่อกี้ ตัวเนี้ยมันจะสับขาหลอกเรานะฮะที่ไม่ตรงหรือว่าไม่สามารถ นะครับ ใช้หมดเท นะครับโอเคมาดูช้อยเลยนะครับ ฮวาจางชินก็คือห้องน้ำป้ายสัญลักษณ์ตรงกันนะครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกว่าอันนี้มันเป็นน้ำสำหรับดื่มแต่ว่าเขาอ่ะดันไปล้างหน้านะครับ อาบน้ำนะครับ ชาวออาบน้ำมันอาบน้ำไม่ได้นะครับ มันอาบน้ำไม่ได้ มันน้ำไว้สำหรับใช้ดื่มใช้ล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าใช้อาบไม่ได้นะครับ คือไม่สามารถใช้หมดเทคือไม่สามารถอะไรเงี้ย ใช้หมดเทนะครับ อันนี้ลิฟก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ อันนี้쓰레기 버릴 것ก็คือทิ้งถังขยะ ทิ้งถัง โอเค อันนี้ก็ใช่ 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 แต่อันเนี้ย หมดเทหมดเทเนี่ย <laughs> ไม่สามารถนะครับ ตอบข้อนี้นะ นะครับ ดูดีๆ เขาจะขีดเส้นใต้ไว้นะครับ เนี่ยเขาจะขีดเส้นใต้ไว้อย่างเงี้ย ข้อต่อมานะครับ ยักกึลนะครับ ยักกึล ยักแปลว่ายานะครับ ยัก กึลไอ้กึลตัวเนี้ยผมลากเสียงยากึลนะครับ ซาโยโก อันอื่นไม่ต้องแปลหรอกคำว่ายักษ์คำเดียวก็คงจะรู้อันไหนเป็นเครื่องหมายของยานะครับสัญลักษณ์ของยาคือนี่ เป็นรูปบวกแล้วก็รูปครกกับสากกำลังบดยานั่นเองนะฮะ